เฮ้อแบบแปลนบ้านของเราวันนี้ เยี่ยมยอดไปเลย จัดการอะไรดีกว่า มาขุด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 แล้วก็ขุด แล้วก็ลงลาวา แล้วก็ร้อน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 ตับแตก เออ เออเย็นขึ้นมาหน่อยเออเป่าเป่าเป่าเออตาย เยี่ยมไปเลยเพื่อน ตาย วางวางเฮ้ยพร้อมหรือเปล่าพร้อมสิอ่ะงั้นเริ่มเลยห้าสี่สาม สองหนึ่งศูนย์ไปโอ้ร้อน เฮ้ยนี่นะละ ประตูวาร์ป เฮ้ยวาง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 เฮ้ย เราได้ portal มาแล้วโดดลงไปดีกว่า ดี เอ็น เออถึงแล้วสินะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวหยังเนี่ยมันคือตัวอะไรวะเฮ้ยหันมาแล้วก็ตูเข้าหน้ากูเลยบีบหน้าแล้วก็ลอย ลิกตกมาเรียงโลก โอ้ยมันลาวาอีกแล้ว เฮ้ออีกแล้วสินะ เจ้าหมาน้อย ทำหน้าตาบ้งแบ๊วอีกแล้วอ๋อ ลงใส่ลูกไฟไปเลยแล้วก็ตาย ขอบคุณที่รับชมครับสามารถรับชมเจ้าของผลงานได้ที่ด้านล่าง description ได้เลย